สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับนะ ล่าสุดนะฮะตอนนี้ ช่วงก่อนเที่ยงนะครับ FC ทุกท่านนะครับ นะทีม สร้างบ้านพี่เหน่งพี่เมย์ก็กำลังทำงานด้วยความขมักเขม้นนะฮะ นะวันนี้ นะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะฮะวันนี้นะฮะจัดใหญ่จัดเต็มให้อีกแล้วนะครับนะ มาดูกันว่าวันเมื่อเช้านี้ครับนะ แอดอ่านชื่อไม่ครบนะฮะมีสองสองท่านนะฮะ นะเดี๋ยวเรามาดู ว่า มีอะไรบ้างนะ FC นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ อืม อ่ะรถล็อกซะงั้น นะ
ช่องแล้วก็เอาลิงก์ช่องพี่โจ้ไปโพสในโพสต์ชุมชนของฉัน
นี่ครับ FC เมื่อเช้านะ มาดู ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนนะครับ เมื่อเช้านะครับ นะมาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นะมอบกาแฟ สี่กล่องนะครับ FC กาแฟ ที พี Coffee นะครับสี่กล่องจากพี่โมนิก้านะครับ จากพี่โมนิก้านะฮะ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะที่มอบกาแฟ ที พี Coffee ให้แอดอดิศรนะฮะ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำนะฮะที่สนับสนุนนะช่องอดิศรแฟมิลี่อยู่เป็นประจำนะก็คือนี่ พี่ พี่คิมมี่นะครับนะ พี่คิมมี่นี่คือแบบ คุยกันกับนุกๆทุกวันเลยนะนะ หลังไมค์กันมาทุกวันเลยนะก็จะมีโปรขอบคุณที่รักกันนะเซรั่มสองนะครับ แล้วก็มี เสื้อนะครับไซส์ L มีเขียวกับส้มนะครับ FC นะฮะ แล้วก็จะเป็น อ่า FC อ่าพี่คิมมี่นะคุณคิมมี่จาก ยู เอส เอ นะครับก็ขอบคุณพี่คิมมี่ด้วยนะฮะที่ มอบน้ำใจนะครับในการ สั่งสินค้านะครับผ่านช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับแล้วก็มอบกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ เมื่อเช้านี้ตกใจ เอ๊ะอดิศ ลุงเรียกอดิศรกับ กัปตันไปทำอะไรนะฮะ อืมที่สุดก็คืออันนี้เอง FC เสื้อแล้วก็ครีม ที พี Skin อันนี้อ๋อเซรั่มเซรั่มพูดผิดนะเซรั่มนะฮะ เสื้อตอนนี้ถามจากแม่บ้านนะน้องนุกกี้บอกว่าได้ครบแล้วนะฮะตอนนี้เรามี อดิศรกับนุกกี้มีครบเจ็ดสีแล้วนะฮะ อ่าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะครับ FC นะฮะ โอ้สุดยอดนะฮะ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะฮะต่อไปเสื้อครบแล้วก็ สามารถสนับสนุนนะฮะผลิตภัณฑ์ อ่าอื่นๆได้นะครับนะกาแฟนะครับเรากินได้ตลอดนะฮะ FC วันนี้นะฮะแอดก็เอาน้ำร้อนมาเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้กลับไปที่ห้องพักนะฮะ FC แล้วก็ ไปกินข้าวนั่นแหละนะไปกินข้าวอยู่คานเงินแล้วก็แวะไปต้มน้ำร้อนมานะครับนะเดี๋ยวจะชงกาแฟกินที่ ซุ้มนะฮะ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ ล่าสุดนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะ FC มี พระนะครับเพิ่นเข้ามานะครับสองรูปนะครับ FC เข้ามาที่ลานองค์พ่อปู่นะครับนะ ฝนตกนะครับ FC ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดนะครับ อาจจะเข้ามาชมน่าจะมากับรถเก๋งคันนั้นนะครับมีรถเก๋งหนึ่งคันอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราต้องหารองเท้าบูทก่อนครับ เพิ่งเปลี่ยนรองเท้ามาเมื่อกี้นะครับฝนตกช่วงเช้ารองเท้าเละมากครับ ใช่อันนี้คือไปเอาคู่ใหม่มานึกว่าฝนหยุดแล้ว ครับที่ไหนได้ ตกอีกรอบแล้ว ครับ ต้องหาถุงใส่แล้วล่ะนะครับ ล่าสุดก็พระอาจารย์ท่านเดินดูบริเวณด้านหางของ องค์พ่อปู่นะครับ น่าจะมากับลูกศิษย์หรือเปล่านะฮะนู่นนะกัปตันกำลังเดินไปนะครับ พระอาจารย์เพื่อนก็อยู่ส่วนนี้นะครับ ในส่วนของบ้านก็รถพี่หนิงพี่เมย์เพื่อนมาบ้านนะ FC นะ นะ พี่หนิงพี่เมย์มา กำลังตรวจสอบงานข้างในบ้านนะฮะนู่นนะ
มีแต่คนถ่ายนะครับพี่น้อง ไม่มีใครมาช่วยเลย ดูเอานะครับ เวลาลุงอยู่โอ้โห วิ่งหน้าวิ่งหลัง
อืม
ทีลุงไม่อยู่เลยดูเฉย
อันดีค่ะ
ก็ตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน FC นะ นะก็ อาจารย์ก็ไปแล้วนะครับ
อำเภอเดียวกัน คุณคำจะปา สายตะวันตกนะ ไปทางบ้านดุง
ก็ มีพระนะครับเนาะเพื่อนอาจจะเดินเดินทางนะครับ ผ่านมาแล้วก็ แวะมาชมองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ FC นะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับนะฮะเอาบรรยากาศมาฝาก FC ทางบ้านกัน